สวัสดีทุกคนเราชื่อเอิญนะคะ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะคะจะให้ลูกค้าได้มารับชมกันเลยนะคะว่าก่อนที่ตัวรถจะเอามาตั้งขายนะคะ และตัวรถที่เข้ามาใหม่นะคะ ทางช่างเขาทำยังไงบ้างกับตัวรถนะคะทำไมตัวรถเวลาเอามาตั้งขายนะคะ ถึงได้สวยแล้วก็เงาวับขนาดนี้ ทางช่างนะคะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ มีคำตอบให้กับลูกค้าเลยนะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เรามีคำตอบให้แน่นอนเลยนะคะว่าตัวรถทำอะไรตอนที่เข้ามาบ้างนะคะ เราทำสปาตัวรถยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะเอามาตั้งขายให้ได้สภาพตัวรถที่สวยขนาดนี้นะ นี่เลยค่ะ มากันที่อันแรกเลยนะ ต้องบอกเลยว่าเขาทั้งดูดฝุ่นนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถและก็เช็ดนะคะ ทำความสะอาดในตัวรถนะคะ อันนี้คือภายในของตัวรถนะคะ เรามาด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ สิ่งนี้เลยนะคะ ก็คือการขัดนะคะ ตัวยางก็คือการเช็ดยางให้เงาวับแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาตั้งขาย และนี่เลยนะคะ ก็คือการที่เรานะคะใช้เครื่องพ่นนะคะ เครื่องพ่นน้ำนะคะ ที่บอกเลยว่าของเรานี่สั่งมาแพงมาก และก็เอามาทำความสะอาดนะคะ ห้องเครื่อง แล้วก็ตัวรถนะคะ ให้ได้เงาวับขนาดนี้ แล้วก็สะอาดได้มากขนาดนี้เลยนะ นี่ บอกเลยว่าสะอาดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือช่างที่เขาคอยทำความสะอาดในส่วนของการใช้น้ำ แล้วก็การพ่นน้ำเพื่อล้างแบบนี้เลย ด้านข้างของตัวรถนะคะ บอกเลยว่าอาจจะเป็นที่สนใจก็คือตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้คิดนะคะว่าเขาทำอะไรนะคะ ก็บอกเลยว่าเขานะคะขัดตรงหัวน็อตนั่นเอง นี่ อันนี้ก็คือด้านล่างนะคะ ของตัวข้างล่างนั่นเองนะ ทางช่างของเรานะคะ ก็ลงไปนะคะ ในส่วนของการขัดทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของตัวโช้คด้านล่างด้วย ตัวยางนะคะ ก็ถอดมาเป็นล้อๆเพื่อเอามาขัดด้วยเลย อ่ะ ตรงนี้นะคะ ก็มาในส่วนของการเช็ดรถนะคะ เช็ดรอบเดียวไม่พอนะคะ เช็ดเรื่อยๆเลยนะคะ นี่เลย โอ้โห แรงเขาเหลือจริงๆนะคะเนี่ย เรามาดูต่อเลยนะคะ ภายในภายนอกนะคะ บอกเลยว่าช่างของเรานะคะ หนึ่งคันดูแลนะคะ ไม่ต่ำกว่าสิบคนเลย บรรยากาศนะคะนี่โอ้โหบรรยากาศของทางช่างนะคะที่ทำความสะอาดให้นะคะล้อทั้งสี่เส้นนะคะถอดมาทำความสะอาดทั้งสี่เส้นเลยนะคะต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะขายรถตามสภาพเลยนะเข้ามาแบบไหนนะคะก็คือเก็บรายละเอียดให้นะคะแบบนั้นเลยแต่รับรองว่าก่อนที่จะมาตั้งขายนะคะคือกิฟมากๆเลยนี่บรรยากาศของช่างของเรานะคะก็ดูแลแล้วก็ทำความสะอาดให้นะคะทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะภายในของตัว Fortuner นะคะก็คืออันนี้ก็จะเช็ดทำความสะอาดให้นะคะด้านล่างนะคะของตัวแผ่นซีลนะคะตัวนี้ก็ถือว่าเขาก็ยังเช็ดแล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ด้วยพ่นลมออกด้วยนะคะในส่วนของตัวล้อในส่วนของตัวน้ำที่คงค้างอยู่เขาจะไล่น้ำออกนะคะเพื่อที่เวลามาตั้งขายนะคะจะได้แบบสวยงามแล้วก็กิฟด้วยนี่ขัดทุกซอกทุกมุมไปเลยนะคะยางมีกี่เส้นนะคะก็คือเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยนะสำหรับตัวรถนะคะอ่าเขาปีนไปทำความสะอาดให้นะคะต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้รถหนึ่งคันนะคะใช้เวลาทำนะคะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะนานนะคะเพราะว่าต้องเก็บรายละเอียดของตัวรถก่อนที่จะเอามาตั้งขายสำหรับตัวนี้นะคะก็คือบทสุดท้ายเลยนะคะของเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวรถก่อนที่จะเอามาตั้งให้กับลูกค้านะคะแต่ที่จริงนะคะต้องในส่วนของตรงนี้ต้องซื้อก่อนถ้าเกิดลูกค้าแบบพร้อมที่จะมารับรถเราก็จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เลยนะคะอันนี้ก็คือให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบเรียวๆเลยว่าวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะของเราก็จะยกขึ้นไปและก็ทำเก็บรายละเอียดให้บอกเลยว่าคันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะเป็นตัว Fortuner